ลองจินตนาการดูสิครับว่า มีสงครามที่วางแผนกันไว้ว่าจะให้จบในไม่กี่สัปดาห์ แต่สุดท้ายกลับลากยาวไปถึง 8 ปีเต็มๆ นี่คือเรื่องราวของสงครามอิหร่าน อิรักครับ เป็นความขัดแย้งที่เริ่มต้นด้วยความมั่นใจแบบสุดๆ แต่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่นองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งของศตวรรษที่ 20 เลยทีเดียว เราจะมาเจาะลึกกันว่าการคำนวณที่ผิดพลาดแค่ครั้งเดียว มันนำไปสู่ฝันร้ายที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นแบบนี้ได้ยังไง คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มจากการคำนวณที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยครับซัดดัมฮุสเซนผู้นำอิรักในตอนนั้น มองไปที่เพื่อนบ้านอย่างอิหร่านที่กำลังวุ่นวายสุดๆ หลังการปฏิวัติอิสลาม เขาเชื่อว่ากองทัพที่กำลังไร้เสถียรภาพ สังคมที่แตกแยก มันก็เหมือนเป็นเป้านิ่งที่รอวันโดนโค่น นี่แหละครับคือโอกาสทองที่เขารอคอยมานาน เนี่ยแหละครับ คือคำถามสำคัญที่อยู่ใจกลางเรื่องราวทั้งหมด อะไรคือปัจจัยที่เปลี่ยนสงครามสั้นๆ ให้กลายเป็นสมรภูมิที่ยืดเยื้อและทำลายล้างขนาดนี้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังทหารนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ ความเกลียดชัง แล้วก็การเมืองระดับโลกที่เข้ามาพัวพันจนทุกอย่างมันซับซ้อนเกินกว่าจะควบคุมได้ ซึ่งคำตอบแรกเนี่ยก็มาจากความคิดของซัดดัมเองเลยค่ะ เขามองว่าอิหร่านตอนนั้นกองทัพกำลังระส่ำระสาย นายพลใหญ่ ๆ ก็โดนปลด รัฐบาลใหม่ก็ยังตั้งหลักไม่ได้ ในสายตาของเขา นี่ไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นการฉวยโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อกำจัดคู่แข่งคนสำคัญ แล้วก็ตั้งตัวเองขึ้นเป็นผู้นำแห่งโลกอาหรับ แต่ว่าในความเป็นจริง มันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ จากที่คาดไว้ว่าไม่กี่สัปดาห์ มันกลายเป็นสงครามที่ยาวนานถึง 8 ปีเต็ม 8 ปีแห่งการนองเลือดที่ไม่สิ้นสุด มันคือบทพิสูจน์ของการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ แล้วความเสียหายเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องชีวิตคนนะครับ แต่มันวัดเป็นตัวเงินได้ด้วย มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศรวมกันเนี่ยสูงถึง 1.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นตัวเลขที่แบบแทบจะจินตนาการไม่ออกเลย นี่คือราคาของความขัดแย้งที่ทำลายทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และอนาคตของคนทั้งสองชาติไปเลย เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมสงครามครั้งนี้ถึงเกิดขึ้นได้ เราต้องย้อนกลับไปดูที่รากเหง้าของความขัดแย้งกันก่อน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของพรมแดน แต่มันคือการปะทะกันของอุดมการณ์ ความทะเยอทะยาน แล้วก็ความแค้นที่สั่งสมกันมาอย่างยาวนาน ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้สิครับ มันเหมือนกับโลกคนละใบที่มาอยู่ติดกันเลย ฝั่งอิรักของซัดดัมเป็นรัฐที่เชิดชูความเป็นอาหรับแบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับศาสนา ในขณะที่ฝั่งอิหร่านของโคไมนี คือรัฐศาสนาเต็มตัวที่ต้องการจะส่งออกการปฏิวัติชีอะห์ไปทั่วโลก คนหนึ่งอยากเป็นใหญ่ในภูมิภาค อีกคนอยากจะเปลี่ยนโลกทั้งใบ มันคือส่วนผสมที่อันตรายสุดๆ และพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อเลยครับ เป้าหมายของซัดดัมเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของอำนาจ แล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองเลยครับ เขาต้องการยึดแหล่งน้ำมันสำคัญของอิหร่าน เพื่อความมั่งคั่ง ต้องการควบคุมทางน้ำสำคัญ เพื่อความมั่นคง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เขาต้องการหยุดการปฏิวัติอิสลามของอิหร่าน ไม่ให้มันลามเข้ามาในประเทศของเขา ซึ่งมีชาวชีอะห์เป็นประชากรส่วนใหญ่เหมือนกัน มันคือการเดิมพันที่สูงมาก เพื่ออนาคตของระบอบการปกครองของเขาเอง ส่วนฝั่งอิหร่านเองเนี่ย เขาก็ได้มองว่านี่เป็นแค่สงครามกับประเทศเพื่อนบ้านธรรมดานะครับ อายาตุลลอฮ์โคไมนี ตราหน้าระบอบของซัดดัมว่าเป็นซาตานน้อยที่ไปรับใช้ซาตานใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา คำพูดนี้มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าสำหรับอิหร่าน นี่คือสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องศาสนา จากการรุกรานของอิทธิพลตะวันตก และพอแผนบุกแบบสายฟ้าแลบของอิรักมันพังไม่เป็นท่า สงครามมันก็เปลี่ยนโฉมหน้าไปเลยครับ มันกลายเป็นฝันร้ายที่ทุกอย่างหยุดนิ่งคล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย คือทั้งสองฝ่ายขุดสนามเพาะแล้วก็เผชิญหน้ากันในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยโคลนและเลือด ในช่วงแรก ๆ ก็ดูเหมือนว่าแผนของอิรักจะไปได้สวยนะครับ พวกเขายึดเมืองสำคัญได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียมหาศาล แล้วจากนั้นกระแสลมก็เริ่มเปลี่ยนทิศครับ อิหร่านที่ตอนแรกดูเหมือนจะแพ้ กลับรวมพลังกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ และในที่สุดจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในเดือนพฤษภาคมปี 1982 เมื่อพวกเขาสามารถยึดเมืองโครามชะฮาคืนมาได้สำเร็จ จากที่เป็นฝ่ายตั้งรับ อิหร่านก็ได้กลายเป็นฝ่ายรุกไล่แบบเต็มตัว แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้อิหร่านพลิกเกมกลับมาได้ คำตอบคือยุทธวิธีที่ต้องบอกว่าน่าสะพรึงกลัวมากๆ ที่เรียกว่าคลื่นมนุษย์ครับ คือพวกเขาปลุกระดมกองกำลังอาสาสมัครที่เต็มไปด้วยศรัทธา ซึ่งหลายคนเป็นแค่เด็กวัยรุ่น ให้วิ่งเข้าใส่แนวป้องกันของอิรักเพื่อเปิดทาง เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ศรัทธาและชีวิตคนเป็นอาวุธ แล้วมันก็ได้ผลอย่างน่าใจหายเลยครับ และนี่คือราคาที่ต้องจ่ายผ่านมุมมองของซาเฮดฮับทลัง ทหารเด็กชาวอิหร่านที่เข้าร่วมรบตั้งแต่อายุแค่ 13 ปี เขาเล่าถึงภาพที่ต้องเห็น เพื่อนรุ่นเดียวกันบาดเจ็บล้มตายไปต่อหน้าต่อตา มันคือภาพสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของสงคราม ที่ชีวิตของเด็กๆ ถูกใช้เป็นเครื่องสังเวย พออิหร่านยึดแผ่นดินคืนได้ทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็มาถึงทางแยกที่สำคัญมากๆครับ ซัดดัมเสนอเจรจาสงบศึก แต่สำหรับผู้นำอิหร่าน การป้องกันประเทศมันยังไม่พอ พวกเขาต้องการโค่นล้มซัดดัมให้สิ้นซาก การตัดสินใจบุกข้ามพรมแดนเข้าไปในอิรัก ในเดือนกรกฎาคมปี 1982 ก็คือการเปลี่ยนสงครามป้องกันตัว ให้กลายเป็นสงครามรุกรานเต็มรูปแบบ และมันได้ลากยาวความขัดแย้งออกไปอีก 6 ปีที่นองเลือดยิ่งกว่าเดิม พอการรบที่แนวหน้ามันยืดเยื้อไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ ทั้งสองฝ่ายก็เลยเริ่มหาทางโจมตีจุดอ่อนของอีกฝั่งนอกสนามรบครับ สงครามที่เคยจำกัดอยู่แค่แนวพรมแดนกำลังจะลุกลามออกไป เหมือนไฟป่าที่ควบคุมไม่ได้ แนวรบใหม่ที่แรกเลยนะครับ เปิดฉากขึ้นในทะเล เรียกว่าสงครามเรือบรรทุกน้ำมัน ทั้งสองฝ่ายเริ่มโจมตีเรือขนส่งน้ำมันของกันและกัน เพื่อตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ แล้วทันใดนั้นเอง สงครามที่เคยเป็นเรื่องของสองประเทศ ก็กลายเป็นปัญหาระดับโลกขึ้นมาทันที เพราะเมื่อน้ำมันในอ่าวเปอร์เซียไม่ปลอดภัย ราคาน้ำมันทั่วโลกก็สั่นสะเทือน มหาอำนาจอย่างสหรัฐและโซเวียตจึงไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป
ส่วนแนวรบที่2เนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าอีกครับ เพราะเป้าหมายคือพลเรือนแบบเต็มๆ ในสงครามเมือง เสียงไซเรนเตือนภัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในกรุงแบกแดดและเตหะรันเลย ขีปนาวุธถูกยิงถล่มใส่บ้านเรือน ตลาด โดยมีเป้าหมายเดียวคือ สร้างความหวาดกลัว และทำลายขวัญกำลังใจของประชาชนให้ได้
แล้วสงครามนี้มันไม่ได้มีผู้เล่นแค่2คนนะครับ แต่มีกองเชียร์อยู่เบื้องหลังเพียบเลย อิรักเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทั้งโลกตะวันตก และค่ายคอมมิวนิสต์ที่ต่างก็กลัวการปฏิวัติของอิหร่าน แต่ที่ซับซ้อนที่สุดเลยก็คือกรณีอิหร่านคอนทราที่สหรัฐ ซึ่งหนุนอิรักออกนอกหน้า กลับแอบไปขายอาวุธให้อิหร่านที่เป็นศัตรูตัวฉกาจซะงั้น มันคือภาพสะท้อนของการเมืองโลกที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ทับซ้อน และความลับดำมืดจริง ๆ แล้วในที่สุดหลังจากที่สู้กันมาอย่างยาวนาน สงครามก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆครับ แต่สิ่งที่มันทิ้งไว้ข้างหลัง คือบาดแผลที่ลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ และเป็นมรดกอันเจ็บปวดที่ส่งผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโหดร้ายที่สุดในสงครามครั้งนี้เลยก็คือ การที่อิรักใช้อาวุธเคมีสังหารหมู่ชาวเคิร์ดในเมืองฮาลับยะ ซึ่งเป็นพลเมืองของตัวเองแท้ๆเพียงเพราะสงสัยว่าไปร่วมมือกับอิหร่าน คำบอกเล่าของผู้รอดชีวิตคนนี้ได้ฉายภาพความน่าสะพรึงกลัวของอาชญากรรมสงครามครั้งนี้ไว้ได้อย่างชัดเจนเลยครับ สุดท้าย หลังจากที่สูญเสียกันมา 8 ปีเต็มๆ ทั้งสองประเทศก็หมดแรงแล้วครับ ในเดือนสิงหาคมปี 1988 ทั้งคู่ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงของสหประชาชาติ มันไม่ใช่ชัยชนะนะครับ แต่มันคือการยอมจำนนต่อความอ่อนล้า สำหรับอายะตุลลอฮ์โคไมนี การยอมรับครั้งนี้มันเจ็บปวดมาก ถึงกับบอกว่าเหมือนการดื่มยาพิษ เพราะมันหมายถึงการยอมรับว่าเป้าหมายที่จะโค่นล้มซัดดัมนั้นล้มเหลว แล้วพอฝุ่นควันจางลงนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือตัวเลขผู้เสียชีวิต จะเห็นได้เลยว่าอิหร่านสูญเสียมากกว่าแบบเทียบไม่ติดเลย เหตุผลสำคัญก็คือยุทธวิธีคลื่นมนุษย์ที่ส่งทหารอาสาสมัครเข้าไปแลกชีวิตนั่นเองครับ ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิตินะครับ แต่มันคือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับสงครามที่ไม่มีผู้ชนะอย่างแท้จริง และสำหรับคนที่รอดชีวิตมาได้ สงครามมันไม่เคยจบลงจริง ๆ ครับ เหมือนที่แพทย์ทหารชาวอิรักคนนี้บอกว่า ความทรงจำอันเลวร้ายมันจะอยู่กับเราไปตลอดกาล มันตอกย้ำความจริงที่ว่า บาดแผลจากสงครามนั้นมันลึกซึ้ง และจะคงอยู่ไปชั่วชีวิต ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันก็พาเรากลับมาสู่คำถามสุดท้ายที่ว่า แล้วใครกันแน่คือผู้ชนะ อิรักไม่ได้อะไรกลับมาเลย นอกจากหนี้สินและความสูญเสีย ส่วนอิหร่านถึงแม้จะรักษาการปฏิวัติไว้ได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตคนเกือบล้านคน บางทีอาจจะไม่มีผู้ชนะเลยก็ได้ในสงครามครั้งนี้ มีแต่บทเรียนราคาแพงที่ถูกเขียนขึ้นด้วยเลือด และเป็นเครื่องเตือนใจว่าต้นทุนของความขัดแย้งนั้น มันสูงเกินกว่าที่ใครจะจ่ายไหวเสมอ